ท่านใดจะมอบค่าแก้ร้อนนะแม่นะ
แม่สุนียังอยู่ตรงนี้นะโอเค
เดี๋ยวหนูไปดูได้มีเพลงนี้ไหม
ไม่ไปไหนใช่ไหมโอเค อันนี้ที่บางกะปิ หมดเลยใช่ไหม อ๋อ
สวยขยี้ใจแต่แทนความคิดถึง
ไม่ใช่ทีมนะถือว่าเป็นนิคมนะ เป็นตำบลเลยนะ มา
ไม่ไม่ได้เปลี่ยนน้องเจ็บตาก็ใส่กรองแสงไว้
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ บางอะไรนะ บางกะตะ บางกระเจ้าอ่าครับ ไม่ค่อยรู้นะ ใครอยู่ใกล้แม่สุนีจับด้วยนะครับจะหายไปไหนไม่รู้
แม่จะโดนแม่จะโดนแซวตลอด
เมื่อกี้เมื่อกี้เขาเชิญขึ้นเวที อยู่นี่ไหมอยู่นี่อยู่อะไรเนี่ย
อยู่กับอะไร
ไม่มีเรียกไม่มีเฉยโอเค แม่นีแม่นี ไม่ใช่นะโอเคขอบคุณครับอร่อยนะ ไม่ใช่ไข่ทอด น้ำท่วม แล้วมันคืออะไรนะ ของกินของมหาชัยโอเค ขอก่อนเลยไม่ได้มานาน
ขอก่อนด้วย
ขอบคุณครับ อะไรนะ
พุทรานมสด
พุทรา
พุทรานมสด
ขอบคุณครับ
แม่ก่อนหน่อยนะ เดี๋ยวสาดเอา
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เมื่อกี้ไม่มีมือไงจับกระเช้าอยู่ อ่ะ โอเคครับขอบคุณครับ
เหลือสองเพลง
ไม่ลงนะ ฮะไม่ไม่ได้เจอเลย แหม เชื่อใครก็ไม่ได้เลยเดี๋ยวนี้ ขอบคุณครับ โอเคครับเพลงเร็วสักเพลงแล้วกันนะ
อ่ะพี่วิทย์ขึ้นพี่วิทย์ขึ้น
ครับ สวยขยี้ใจข้าวให้อางามให้
ดูทำหน้าเนี่ย <laughs> ดูทำหน้าเนี่ย
คงจะใส่เป็นเพลินมาสวยเหลือเกินอยากได้ดี แม่เจ้าสีโลกี ก็พอได้มี อย่าพูดใจใน ตัวตรง อกเอวเพื่อละงาม ขับขี่ สนองวาสนาของอายแน่นะ ได้ไหมคนดี ที่มีบุญบ่นอชาตินี้ที่ได้บายสี สู่ขวัญรักนา ที่หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี หัวใจที่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยทำหรือผู้ชายแม้จะมีหมื่นสอง สงเคราะห์ที่หน่อยน้องคิดว่าเอาบุญ ยอมดวงใจได้โปรดรับรักพี่ ได้ไหม พี่จะขอสัญญา จะรักแก้วตาจนชีพมาลายให้เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีลูกไม้ หรอกนะคนดี ที่หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี หัวใจที่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ทำไมไม่มา
แม่เล็กล่ะ
สงเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดว่าเอาบุญ
แม่เล็กเพชรบุรี
หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี ไม่มาเลยเนี่ย หัวใจที่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยทำหรือผู้ชายแม้จะมี หมื่นสอง สงเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดว่าเอาบุญ ยอม ดวงใจได้โปรดรับรักพี่ ได้ไหม พี่จะขอสัญญาจะลาแก้วตา
รวมมงกุฎเปล่าไม่รู้นะ รวมมงกุฎเปล่าไม่รู้
ให้เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีลูกไม้ ต่อหน้าคนดี ที่อยู่ที่ กลายเป็นแม่ไม้ มาเป็นเมีย น้องก็ยอมใจ